คุณผู้ชมถ้าพูดถึงเรื่องราวความเชื่อของคนไทยบอกเลยว่าเราก็ไม่ได้แปลกๆไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะ
ค่ะ ถูกต้อง
ว่าแบบต้องทำอย่างนั้นเพื่อแก้เคล็ดสิ่งนี้อย่างเช่นอะถ้าคลอดออกมาเป็นลูกฝาแฝดกันให้แต่งงานกันก่อนหรืออะไรแบบนี้คุณมีไหมที่เคยได้ยินมา
ค่ะ ความเชื่อเหรอคะต้องบอกความเชื่อแต่ละบ้านแต่ละพื้นที่มันอาจจะแตกต่างกันไปเนาะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของขับไล่สิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามาในบ้านเราอย่างเงี้ย
อืม อืม
บางทีต่างจังหวัดน่ะจะเห็นออกข่าวบ่อยๆกรณีที่แบบว่าเขาชอบเอาเสื้อแดงอะไปแขวนไว้หน้าบ้าน
ใช่
เป็นการไล่ผีแม่ม่าย กลัวว่าจะมาเอาผู้ชายในบ้านไป
เหมือนถ้าเกิดสมมติว่ามีผู้ชายในหมู่บ้านเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุเขาก็จะแบบแขวนเสื้อแดงกันบอกว่าที่นี่ไม่มีผู้ชายหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าบ้านหลังนี้เขาไม่ได้แขวนแค่เสื้อสิคะคุณผู้ชมแล้วทำไมคนที่ผ่านไปผ่านมาถึงตกใจคุณผู้ชมลองดูภาพนี้กันค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
เฮ้ยปั่นหนีไปไหนอะ รอก่อน เฮ้ย
โอ๊ยคุณคะ
นี่ เข้าใจไหม
ขนาดเห็นแค่แวบๆแป๊บเดียวดิฉันยังรู้สึกสะดุ้ง <gasps> ตกใจเลยอะ
เข้าใจไหมว่าทำไมตอนแรกที่เห็นคนที่ปั่นจักรยานถึงรีบปั่นหนีไวขนาดนั้นเวลาที่ผ่านตรงจุดนี้คนที่ถ่ายคลิปอะคือเหมือนเขาก็รู้แล้วเขาเลยบอกเอ้ยรอก่อนรอก่อนทำไมถึงต้องรีบขนาดนั้น
ค่ะ อ๋อเหมือนแซว เหมือนแซวใช่ไหม
อาจจะโดนหลอกมาให้ปั่นผ่านเส้นนี้ดูซิว่าปฏิกิริยาจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ คือก็นี่ก็เห็นภาพไวๆอะแต่ลักษณะเหมือนเป็นตุ๊กตาใช่ไหม แล้วท่อนล่างคือใส่ชุดไทย
ใช่ เหมือนเป็นหุ่นคนนะคุณผู้ชมเอาเดี๋ยวมีให้เห็นชัดๆแต่ว่าเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนคือ
ค่ะ
ต้นสายปลายเหตุของคลิปนี้คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายเพื่อนที่กำลังปั่นจักรยานเห็นไหมแบบติดสปีดหนีเลยหลังจากที่ผ่านบริเวณนี้เนี่ยให้ดูแบบช้าๆ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ปั่นจักรยาน
แบบชัดๆขับรถแล้วอันนี้คือน่าจะเป็นผู้สื่อข่าวของเราแหละที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันทีแล้วคุณดูเลือกเวลาที่จะไปตรวจสอบ
ตอนนี้ขับรถมาแล้ว <chuckles> ค่ะ มันต้องไปกลางคืน
ทำไมไม่ไปกลางวัน
ก็ถ้าไปกลางวันบรรยากาศมันไม่ได้
ออกภาพมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะไม่เหมือนตอนที่เห็นในคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะก็คือเชื่อว่า ใช่เชื่อว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยต้องไปกลางคืนก่อนไปพิสูจน์ไง แล้วเดี๋ยวอีกรอบนึงเดี๋ยวไปกลางวัน
เดี๋ยวไปกลางวันอ่ะนี่ไงก็ต้องได้ภาพตอนกลางคืนว่าเอาถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
ผ่านเส้นทางนี้แล้วเจออะไรแบบเนี้ยแบบ แป๊บหันไปเห็นอย่างเงี้ยมันก็น่าตกใจเหมือนกันนะมันก็หลอนเหมือนกันนะคือถ้าดูตอนช้าๆชัดๆก็รู้แหละว่ามันเป็นของปลอมมันเป็นตุ๊กตาแต่ไอจังหวะที่ตอนปั่นรถจักรยานเห็นไหมเมื่อกี้แล้วผ่านไปแบบฟึบเดียวอ่ะมันก็หวาดกลัวได้เหมือนกันนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็แอบหลอนแหละ ขนลุกขนพองได้ โดยเฉพาะเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือไปเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยแล้วมันมืดๆอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราไม่ได้สังเกตไงเราจะเห็นแค่หางตาแวบๆว่าแบบเฮ้ยอะไรยืนอยู่แล้วมาเป็นชุดไทยแล้วมาพร้อมแบบมีโต๊ะเครื่องเซ่นไหว้จัดเต็มขนาดเนี้ย
ค่ะ
มันก็แอบหลอนแล้วก็เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นความน่ากลัวทั้งแบบในแง่ของ
ค่ะ
อาจจะขำขันว่าอุ้ยมันดูน่ากลัวแต่ในแง่ของความจริงก็คือมันเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุนะคุณผู้ชมเรื่องราวแบบนี้แล้วก็อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยคุณผู้ชมคือ
ค่ะ
ยังไงมันอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้มีแค่ตุ๊กตาตัวนี้ตัวเดียวนะมีหุ่นตุ๊กตานางรำตามเสาเนี่ย3ตัว
ค่ะ
ยิ้มให้คุณด้วยเห็นไหมเขายิ้มให้คุณนะ
ทาปากสีแดง
โอ้ถ้าปากสีแดงนะคุณผู้ชม
ค่ะผมยาวอย่างนี้
แล้วมีโต๊ะเครื่องเส้นไหว้อย่างที่บอกมันก็ชวนขนลุกอะ
ค่ะ แล้วคือไม่ใช่ตุ๊กตาตัวเล็กด้วยไงถ้าลองเทีย
ตัวเท่าไซคนเลย
บกับเสาไฟเนี่ยคือขนาดก็คือตัวสูงอยู่นะ
สูง แล้วมาเป็นชุดไทยอะจังหวะนั้นใครจะคิดอะไรแบบ
ค่ะ
ดีๆได้นะคุณผู้ชม ก็พื้นที่เกิดเหตุนี้นะคะในคลิปเนี่ยก็อยู่ที่ตำบลบางคูรัฐนะคะที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่แล้วมาเจอตอนกลางคืนแบบนี้มันก็ดูน่ากลัวเนอะหนุ่มที่ปั่นจักรยานหนีบอกว่าเขาอ่ะก็คืออยู่ในพื้นที่นี้แหละ
ค่ะ
ก็เห็นตอนกลางวันก็เห็นตอนกลางวันก็ชินก็ชวนเพื่อนมาเที่ยวปุ๊บก็เลยเหมือนนึกสนุกหลอกให้มาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แต่อยู่มานานเห็นมานานก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของบ้านเนี้ยทำแบบนี้ทำไม
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของความเชื่ออะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะลองฟังเสียงคนที่เขาเห็นกันหน่อยค่ะ
ออกมาปั่นจักรยานเล่นนะครับ แล้วก็อันนี้เขาชวนมาปั่น
หาข้าวกินครับหาข้าวกิน
นะหาข้าวกิน แต่ก็ตามคลิปเลยครับ ปั่นมาแล้วเหมือนเขารู้อยู่แล้วครับ ก็เลยไม่รอ ครับ
ตอนนั้นพี่เห็นพี่รู้สึกไง
ผมเหรอ ผมก็น่ากลัวตั้งแต่โค้งแล้วครับ เห็นตั้งแต่โค้งแล้ว ก็ที่ว่าเฮ้ยเฮ้ยก็ตั้งแต่โค้งแล้วครับก็น่ากลัวอยู่
แต่ส่วนตัวผมปกติแหละเพราะผมผ่านบ่อย
หน้ายิ้มแป้นทุกตัวเลย ตกใจนะ ใครผ่านมา ไม่ใช่คนพื้นที่ตกใจอยู่นะ
ไม่ใช่คนพื้นที่ตกใจอยู่นะแล้วอย่างที่เขาบอกมันเป็นช่วงหัวโค้งมันก็เลยดูยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ความวังเวงความที่แบบมันไม่ได้มีบ้านหลายๆหลังไฟสว่างสว่างก็เหมือนแบบโค้งไปปุ๊บเจอบ้านเขาเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เจอตุ๊กตาเหล่านี้ยิ้มทักทายอยู่นะคุณผู้ชมทีนี้ผู้สื่อข่าวเราไปตรวจสอบอย่างที่เห็นในภาพก็คือไปกันตอนกลางคืนเนี่ยนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีแปะข้อความเอาไว้ด้วยแต่อันนี้คือแบบพอเบอร์ปุ๊บก็เลยไม่รู้มันว่าเขียนว่าอะไรยังไงบ้างแต่ว่าผู้สื่อข่าวก็บอกก็จับใจความไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เขียนต้องการจะสื่ออะไร
ค่ะ ว่าเขียนว่าอะไร ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นบทสวดหรือเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าและทีนี้พอไปตอนกลางคืนก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านสอบถามว่าทีมาทีไปมันเป็นยังไงทีนี้ก็เลยต้องกลับไปใหม่อย่างที่จินนี่บอกไปตอนกลางวัน
ค่ะได้คุยกันแล้วใช่ไหม
ได้คุยแล้วเอานี่เป็นภาพตอนกลางวันความน่ากลัวอาจจะลดน้อยลงนิดหนึ่งนะคะแต่ทุกอย่างมันยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเซ่นไหว้ต่างๆตุ๊กตานะคะก็เนี่ยแหละค่ะทีนี้พอเข้าไปพูดคุยก็ไปสอบถามแหละไปเจอลูกสาวของเจ้าของบ้านว่า
ค่ะ ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมต้องทำแบบนี้ทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยลูกสาวก็บอกคนที่ทำอ่ะคือแม่
อ๋อคุณแม่
คุณแม่บอกว่าเหมือนเป็นเรื่องความเชื่อของเขาว่าที่ทำเนี่ยเพื่อจะเอาหุ่นพวกนี้เหมือนไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปป้องกันสิ่งร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้านไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครแบบตกอกตกใจหรือว่าอยากจะแกล้งใครแต่จริงๆคนในบ้านก็เตือนคุณแม่แล้วเหมือนกันนะว่าแต่ว่ามันก็ดูเสี่ยงดูอันตรายนะเอาออกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกคุณแม่ก็บอกว่าเอาก็ฉันอยากจะป้องกัน
ค่ะ เป็นความเชื่อโดยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของคุณแม่แต่ว่าความเชื่อส่วนบุคคลของคุณแม่เนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนบ้านรู้สึกไม่ค่อยสบายใจรู้สึกหวาดผวา
สิ่งที่ไม่ดี ใช่ ค่ะ
เวลาเดินทางกันช่วงกลางคืนนะคะหรือแม้แต่คนต่างถิ่นที่เขาเข้ามาในพื้นที่เนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันยังไงอ่ะหรือว่าอย่างที่พี่ปุ๊กบอกอ่ะ
ใช่ มันเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุใช่
อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุถ้าคนเกิดตกใจแล้วเสียหลักขึ้นมา
ค่ะเพราะฉะนั้นล่าสุดก็ไม่ใช่แค่ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะพอมันเป็นข่าวขึ้นมาเป็นที่พูดถึงขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
กับฝ่ายปกครองก็ต้องไปถามหน่อยแล้วว่ามันเป็นยังไงเอาออกได้ไหมเพราะว่าเขาก็กลัวอย่างที่บอกนี่แหละว่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เนี่ยค่ะล่าสุดที่เห็นในภาพนะคะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปคุณแม่ก็เลยยอมเก็บทุกอย่างปลดออกเรียบร้อยนะคะเก็บให้ตุ๊กตาเขาไปพักผ่อนเนาะเขายืนทำงานมานานหลายปีนะคะ
ค่ะ
นี่ยินยอมร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็รับปากแล้วว่าจะไม่เอาหุ่นมาติดตั้งแบบนี้อีกนะคะ
นะคะก็มีความเชื่อส่วนบุคคลได้ไม่ผิดแต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เดือดร้อนผู้อื่นนะคะนี่ก็จะดีเนาะก็คือสามารถแบบไปไหว้บูชาอะไรในบ้านในพื้นที่ได้แต่ว่าถ้าไปติดหน้าบ้านเนี่ยก็อาจจะทำให้คนตื่นตกใจได้แต่ว่าบางทีในต่างจังหวัดเราเห็นกันคนแขวนเสื้อแดงแต่การแขวนเสื้อแดงเนี่ยเหมือนมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรารับรู้โดยทั่วกันไงมันอาจจะไม่ได้ลักษณะเหมือนเป็นตัวคนเป็นตุ๊กตาผม่ยาวอะไรมาแบบนี้
ค่ะ ใช มันแค่เสื้อตัวเดียวแล้วอาจจะไม่ได้แขวนนานๆอันนี้แขวนเป็นปี
ค่ะ นะคะ
นะคะ
ก็จบลงได้ด้วยดีแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวนี้
ค่ะ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ